สบายทุกคนมุหยาสิเก็บผักเป็นงานแต่งดองอันอายเออบ๊วแมนบ๊วแมนอายน้องชายน้องสาวอาสิพเป็นเถวฟัวรเฮือนมุหยาจุตัดผักไปให้เขากินดองว่าไงกูนี่กับนเก็บผักกันผู้สาวผมมีผัวเลยผู้สาวมีผัวเอาพักไปกินเลยทุกคนบอสหาสกัดจับสูบเพาะว่าผมต้องตัดแต่สูบกูตัดเอง โอ้ยไงทุกคนความก้อน่เอาวันเหีกว่นเนาะมันตัดไม่ได้เลยตัดแบบจตัดแบบตัดก้อนนี่ไม่ถึงคำบาอันเดอรมาซื้อป้งกันองปงแค่ไก็แหงตัดแนวดูเป็นแนวนี้โอ้อันนี้นะาุ้งแม่สูงตัดข้ากินน้อความหนักครับมนจะไ ป uh ้าวเลื่นมืออ้ป้าพึ่นได้จ้าป้าที่มันนั่นเห็นดูอันนี้เดยทุกคนทักเฮาทตนเัดกกเด้อเด่นเนี่กุ๊กสีเขียวนี่นีดกกอันี้มา้มัจะอันนม่ตนนจอเขานกฮจะไปกินได้ทุกคนนะเนี่ย สิงข้าวบที่เขาไ่สิงข้าวบุขาดไสิงข้าวตัดกุขาดจะกินเหรอโรคแม่ถึงคำเอาความนักออกก่อนหนนะเยอะมองไหมกลุ่มหลอดแมลูเดนองมองในความกอยนอตัดบุขาดเองลรไหนยะเบงล้วแกมึงไง ว้บาดอ้เอ้เจ้าออเจาดองออนเนาะอ้เนี่ะอออันตัดงึงคำดึงมเออันนี้ยิงกีเ ความกกเยอะเลยทุกคนพักแต่ละกกนะเอานี่นะเอาเนี่ยเดี๋ยวนญด้เนาะมยกกความอยู่ตัดวันดเอาแล้วเมลี่เอาเมี่เอานี่เอาเไปแม่นี่นะนี่นี่เอาเนี่ยกกนี่มีเป็นสส่วนกินเศนี้ราจะตัดว้กกหน่อยฮะนี่กกหน่อยี่กกนั่นนี่อุาอนกานี่เอานี่เป็นส่วนเนาะเงีบทั้งนองตงกวงความผ่อย อันนี right. ้กอทั right. ้งนั้นน like th like oh, ี่พ่ตัดทั้งนึ้ทั้งนี้มางนี้ตะกุตัดเลยไม่ตันี่อันนี้อันนี้อันนี้จงอันนี้จงก่อนอันจงน่ยแต่งจริงนันประกาศางถ่ายแต่งแกปอะกาศจกมาเชอเร่น่ะเนาะอันนี้อาคเลยอระเนาะ ทุกคนก็คือแบบนี้เลยสำหรับประกาศเราเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยววันละ๊าไปาย